เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันที่สดใสใจกลางกรุงเทพมหานคร Debbie และ Tim สองนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกำลังยืนอยู่ริมถนนเยาวราช หรือไชน่าทาวน์ของเมืองไทย พวกเขากำลังตื่นเต้นกับแผนการเดินทางของวันนี้ โดยมีจุดหมายหลักคือการไปเยือนตลาดนัดจตุจักร ซึ่งเป็นตลาดนัดสุดสัปดาห์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ก่อนที่การเดินทางไกลจะเริ่มขึ้น พวกเขาก็ได้รับเซอร์ไพรส์เล็กๆ เมื่อบังเอิญได้พบกับยูทูบเบอร์หนุ่มชาวมาเลเซียที่พวกเขาติดตามผลงานอยู่ การพบปะโดยบังเอิญนี้นำมาซึ่งคำแนะนำสุดพิเศษ เมื่อหนุ่มชาวมาเลเซียคนนั้นบอกลายแทงร้านติ่มซำลับระดับตำนาน ที่ซ่อนตัวอยู่ในตรอกเล็กๆ แถวนั้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็น และท้องที่เริ่มร้อง Debbie และ Tim จึงตัดสินใจเดินตามคำบอกเล่าเพื่อตามหาร้านติ่มซำที่ว่านี้ พวกเขาเดินลัดเลาะเข้าไปในซอยแคบๆของเยาวราช ผ่านตึกแถวเก่าแก่ และวิถีชีวิตของผู้คนในย่านนั้น จนกระทั่งมาพบกับร้านรถเข็นเล็กๆ ที่ดูธรรมดา แต่แฝงไปด้วยมนต์ขลัง ร้านนี้คือร้านขนมจีบแป๊ะเซีย ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ที่สืบทอดสูตรลับความอร่อยกันมาถึง 5 รุ่น หรือยาวนานกว่า 100 ปี ภาพของคุณลุงคุณป้าที่กำลังง่วนอยู่กับการปั้นขนมจีบสดๆ ด้วยมืออย่างชำนิชำนาญทำให้พวกเขารู้สึกทึ่งในความประณีตและดั้งเดิม เมื่อขนมจีบร้อนๆถูกเสิร์ฟมาในจานสังกะสีใบเล็ก Debbie และ Tim ก็ไม่รอช้าที่จะลิ้มลองรสชาติ ขนมจีบลูกพอดีคำราดด้วยกระเทียมเจียวหอมกรุ่นและจิ๊กโฉ่วส่งกลิ่นหอมยวนน้ำลาย ทันทีที่ได้สัมผัสรสชาติ ทั้งคู่ต่างส่งเสียงอุทานด้วยความประทับใจ เนื้อหมูแน่นเด้งผสมผสานกับกลิ่นหอมของกระเทียมเจียวที่โรยมาอย่างจุใจทำให้ขนมจีบร้านนี้กลายเป็นหนึ่งในเมนูที่พวกเขาประทับใจที่สุด ทั้งคู่กินกันอย่างเอร็ดอร่อย และพูดคุยกับเจ้าของร้านอย่างเป็นกันเอง แม้จะเป็นเพียงร้านเล็กๆ ในตรอกแคบๆ แต่รสชาติและมิตรไมตรีที่ได้รับกลับยิ่งใหญ่และน่าจดจำ หลังจากอิ่มหนำสำราญกับมื้อเช้าแบบท้องถิ่นแล้ว พวกเขาก็กล่าวขอบคุณและบอกลาครอบครัวเจ้าของร้าน เพื่อมุ่งหน้าสู่จุดหมายต่อไป Debbie และ Tim เดินเท้าต่อไปยังสถานีรถไฟฟ้า MRT วัดมังกร เพื่อเดินทางไปยังตลาดนัดจตุจักร ระหว่างทางเดินไปสถานี พวกเขาได้สัมผัสบรรยากาศความคึกคักของย่านเยาวราช ร้านรวงต่างๆ เริ่มเปิดขายของ ผู้คนขวักไขว่ไปมา เมื่อมาถึงสถานีวัดมังกร ทั้งคู่ก็ต้องตื่นตาตื่นใจกับการตกแต่งสถานีที่สวยงามด้วยลวดลายมังกรและศิลปะแบบจีน พวกเขาจัดการซื้อตั๋วโดยสาร ซึ่งเป็นเหรียญสีดำกลมๆ จากตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติอย่างคล่องแคล่ว แม้จะเป็นชาวต่างชาติ แต่ระบบขนส่งสาธารณะของไทยก็ดูจะใช้งานง่ายสำหรับพวกเขา การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินใช้เวลาไม่นานนัก พวกเขาเปลี่ยนขบวนที่สถานีท่าพระ เพื่อมุ่งหน้าสู่สถานีกำแพงเพชร ซึ่งเป็นสถานีที่ตั้งอยู่ใจกลางตลาดนัดจตุจักรพอดี ทันทีที่ก้าวออกจากสถานี บรรยากาศของตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ปะทะเข้ามาหาพวกเขา ร้านค้ามากมายสุดลูกหูลูกตาเรียงรายกันเป็นทิวแถว สินค้าหลากหลายประเภทตั้งแต่เสื้อผ้าแฟชั่น ของแต่งบ้าน งานฝีมือ ไปจนถึงสัตว์เลี้ยงถูกวางจำหน่ายอย่างละลานตา Debbie และ Tim เริ่มต้นการเดินสำรวจด้วยความตื่นเต้น พวกเขาแวะดูสินค้าต่างๆ อย่างเพลิดเพลิน ทั้งกระเป๋าผ้าลวดลายสวยงาม เสื้อยืดสกรีนลายเท่ๆ และงานเซรามิกทำมือที่มีเอกลักษณ์ ระหว่างเดินชมตลาด สายตาของ Debbie ไปสะดุดเข้ากับชามตราไก่ และเครื่องเคลือบโบราณที่วางขายอยู่ในร้านหนึ่ง เธอตื่นเต้นกับลวดลายไก่ที่เป็นเอกลักษณ์และสีสันที่สดใส แม้ราคาจะค่อนข้างสูงสำหรับนักท่องเที่ยวบางกลุ่ม แต่ความสวยงามและความคลาสสิกของมันก็ทำให้เธออดใจไม่ไหวที่จะหยิบมาดูและชื่นชม นอกจากของแต่งบ้านแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการมาเที่ยวเมืองไทยคือกางเกงช้าง Tim ซึ่งรู้ตัวว่าวันนี้จะต้องไปเยี่ยมชมวัดอรุณราชวรารามในช่วงเย็นจำเป็นต้องหาซื้อกางเกงขายาวเพื่อสวมใส่ให้สุภาพ เขาจึงเลือกซื้อกางเกงช้างสีกรมท่าลายสวยมาหนึ่งตัว ซึ่งเป็นไอเทมยอดฮิตของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนไทย หลังจากเดินช้อปปิ้งและสำรวจตลาดกันจนเหนื่อยอ่อน ความหิวก็เริ่มกลับมาเยือนอีกครั้ง คราวนี้พวกเขามีเป้าหมายร้านอาหารที่ตั้งใจมาทานโดยเฉพาะ นั่นคือร้านต้มยำกรุงชื่อดังที่ซ่อนตัวอยู่ใต้อาคารสถานีรถไฟฟ้า ทันทีที่ไปถึงหน้าร้าน พวกเขาต้องตกใจกับแถวคิวที่ยาวเหยียด ผู้คนมากมายทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างมายืนรอเพื่อลิ้มรสความอร่อยของร้านนี้ Debbie และ Tim ไม่ย่อท้อ พวกเขาลงชื่อจองคิวและยืนรออย่างอดทน ระหว่างรอพวกเขาได้สังเกตบรรยากาศรอบๆ เห็นพนักงานร้านวิ่งวุ่นเสิร์ฟอาหารจานเด็ด กลิ่นหอมของเครื่องต้มยำลอยมาเตะจมูก ยิ่งทำให้ความหิวทวีคูณ หลังจากรอคอยมานานเกือบ1 ชั่วโมง ในที่สุดพวกเขาก็ได้โต๊ะนั่ง แต่เนื่องจากลูกค้าแน่นร้าน พวกเขาจึงต้องนั่งร่วมโต๊ะกับนักท่องเที่ยวสาวชาวฟิลิปปินส์ที่เดินทางมาจากดูไบ ซึ่งกลายเป็นการพบปะพูดคุยที่สนุกสนาน ทั้งสามคนแลกเปลี่ยนเรื่องราวการเดินทางและวิถีชีวิตของกันและกัน สร้างมิตรภาพใหม่ๆ บนโต๊ะอาหาร Debbie และ Tim สั่งเมนูแนะนำของร้านมาทาน ได้แก่ต้มยำกุ้งน้ำข้น กุ้งทอดกระเทียม และทอดมันปลากราย เมื่ออาหารมาเสิร์ฟ ความน่ากินของต้มยำกุ้งชามโตก็ทำให้พวกเขาตะลึง กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่สดใหม่ นอนแช่อยู่ในน้ำซุปต้มยำสีอมจัดจ้านที่ใส่นมข้นจืดเพิ่มความมันและความกลมกล่อม ทิมตักน้ำซุปขึ้นชิมคำแรก และต้องหลับตาพริ้มด้วยความฟิน รสชาติเปรี้ยว เผ็ด เค็ม หวาน ลงตัวอย่างที่เขาไม่เคยทานที่ไหนมาก่อน กลิ่นหอมของตะไคร้ ใบมะกรูด และพริกสด อบอวลอยู่ในปาก ส่วนกุ้งทอดกระเทียมก็กรอบนอกนุ่มใน กระเทียมเจียวที่โรยมาพูนจานเพิ่มรสสัมผัสที่ยอดเยี่ยม ทอดมันปลากรายเนื้อเด้งหนึบจิ้มกับน้ำจิ้มแตงกวาหวานอมเปรี้ยวก็อร่อยจนหยุดไม่ไหว ทั้งคู่ทานกันอย่างเอร็ดอร่อย และยกให้มื้อนี้เป็นต้มยำกุ้งที่ดีที่สุดเท่าที่เคยทานมา หลังจากอิ่มหนำกับมื้อกลางวันที่แสนประทับใจ Debbie และทิมก็พร้อมสำหรับการเดินทางไปยังจุดหมายสุดท้ายของวัน พวกเขาเรียกใช้บริการรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อเดินทางไปยังท่าเตียน ริมแม่น้ำเจ้าพระยา การจราจรในกรุงเทพอาจจะดูวุ่นวาย แต่พวกเขาก็เดินทางมาถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย เมื่อลงจากรถ พวกเขาเดินผ่านแผงขายของที่ระลึกริมทางไปยังท่าเรือข้ามฟาก เพื่อจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปยังวัดอรุณราชวรารามที่ตั้งตระหง่านอยู่อีกฝั่ง บรรยากาศที่ท่าเรือเต็มไปด้วยความคึกคักของนักท่องเที่ยวและเรือด่วนเจ้าพระยาที่แล่นสัญจรไปมา Debbie และทิมจ่ายค่าเรือข้ามฟากในราคาที่ถูกแสนถูกเพียงไม่กี่บาท แล้วลงเรือเพื่อข้ามฝั่ง ลมเย็นๆจากแม่น้ำเจ้าพระยาพัดผ่านใบหน้า ช่วยคลายความร้อนจากอากาศยามบ่ายได้เป็นอย่างดี ระหว่างที่เรือแล่นข้ามแม่น้ำ ภาพของพระปรางวัดอรุณที่ประดับประดาด้วยกระเบื้องเคลือบหลากสีสัน ค่อยๆ ปรากฏชัดขึ้นในสายตา ความงดงามและยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมไทยทำให้พวกเขารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เข้าไปชมใกล้ๆ เมื่อเรือเทียบท่าที่ฝั่งวัดอรุณ ทิมรีบหยิบกางเกงช้างที่ซื้อมาจากตลาดนัดจตุจักรมาสวมทับกางเกงขาสั้นของเขา เพื่อให้เกียรติสถานที่และปฏิบัติตามกฎระเบียบ เขาดูเขินๆเล็กน้อยกับลุคใหม่ในกางเกงช้าง แต่ Debbie ก็ชมว่าดูเข้ากับบรรยากาศดี ทั้งคู่เดินเข้าไปในเขตวัดและตื่นตาตื่นใจกับความวิจิตรบรรจงของลวดลายกระเบื้องเคลือบที่ประดับอยู่บนองค์พระปราง พวกเขาเดินชมรอบๆฐานพระปราง ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก และซึมซับความสงบงามของวัดคู่บ้านคู่เมือง แสงแดดยามเย็นเริ่มทอแสงสีทองกระทบกับแม่น้ำเจ้าพระยา และองค์พระปรางวัดอรุณ เกิดเป็นภาพที่งดงามจับใจ Debbie และทิมเดินหามุมสงบเพื่อยืนชมทัศนียภาพอันน่าประทับใจนี้ พวกเขาพูดคุยถึงความทรงจำดีๆ ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวัน ตั้งแต่การค้นพบร้านติ่มซำลับในตอนเช้า การผจญภัยในตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในโลก รสชาติอาหารไทยที่จัดจ้านถึงใจ ไปจนถึงความงดงามทางวัฒนธรรมที่วัดอรุณ ทุกช่วงเวลาล้วนเต็มไปด้วยสีสันและความสุข การเดินทางในวันนี้ไม่ได้มีเพียงแก่การท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ แต่ยังรวมถึงการได้พบปะผู้คน ทั้งยูทูบเบอร์ชาวมาเลเซีย ครอบครัวร้านติ่มซำ พนักงานร้านอาหาร และเพื่อนร่วมโต๊ะชาวฟิลิปปินส์ มิตรภาพและรอยยิ้มที่พวกเขาได้รับจากคนแปลกหน้าทำให้ทริปนี้มีความหมายมากยิ่งขึ้น Debbie และ Tim สรุปความรู้สึกของวันนี้ว่า กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีเสน่ห์เหลือล้น ทั้งในเรื่องของอาหาร ผู้คนและวัฒนธรรม มันคือการผสมผสานระหว่างความเก่าแก่และความทันสมัย ความวุ่นวายและความสงบ ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะลาลับขอบฟ้า ทั้งคู่ยืนมองแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลเอื่อยๆ สะท้อนแสงไฟระยิบระยับจากอาคารบ้านเรือนริมฝั่ง เป็นการปิดท้ายวันที่แสนพิเศษในกรุงเทพมหานครได้อย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขาสัญญากับตัวเองว่าจะกลับมาเยือนเมืองนี้อีกครั้ง เพื่อค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ และลิ้มรสความอร่อยที่ยังรอการค้นพบ Debbie และ Tim เดินออกจากวัดด้วยความอิ่มเอมใจ พร้อมกับความทรงจำที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม คลิปวิดีโอนี้จึงไม่ใช่แค่บันทึกการเดินทาง แต่เป็นเครื่องยืนยันถึงความหลงใหลที่พวกเขามีต่อประเทศไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้มและความอร่อยที่ใครได้มาสัมผัสก็ต้องตกหลุมรัก